วันนี้เราจะมาวาด Nobita นะ ก็เลยใช้แอป ibisPaint นะคะ เราจะร่างก่อน ใช้แปรงดินสอสองร่างก่อนนะคะ มาเลย Nobita ก็วาดสไตล์ชิซุกะ <laughs> แบบมันไม่ยาก มันไม่ยาก เอาไซส์ไหน เล็กกว่านี้นิดนึง อ่ะ มา ลุยเลยนะคะ อันนี้น้องขอไว้ มีน้องขอไว้นะคะ เอาหัวก่อนเนาะ เดี๋ยวอันนี้ถ้าเราวาดแบบผิดไซส์เราก็เลื่อนได้มันง่าย มันง่ายมากๆ วาดผิดก็เอาขอใหญ่ขึ้น วาดผิดก็ไม่ต้องเครียด ลบได้ค่ะ อันนี้แบบจะวาดด้วยมือไปเลยแล้วกันนะ ขี้เกียจใช้เครื่องมือ ใหญ่ไป <laughs> ถ้าไม่ได้ดั่งใจเราก็จะลบจนกว่าจะได้ สวัสดีค่ะ วาด Nobita นะคะ ทุกคนเห็นทรงผมแล้ว เดี๋ยวจะใส่แว่นให้นะ จะได้รู้เลย ว่าคือ Nobita <laughs> จะกลมไหมเนี่ย ใหญ่นิดนึง มีใครชอบวาด Nobita เล่นบ้าง เด็กยุคนี้ยังดูกันอยู่เหรอ Nobita โดเรมอน มันตั้งแต่ยุคพี่ปูแล้วอะ ยังอยู่ทุกวันนี้เหรอ ยาวนานมาก เรามีแฝดเป็นร่างโคลน มาแล้ว สวัสดีค่ะ เหมือนไหม ไม่เหมือนเลย ปกเสื้อ ชุบ พี่ปูจำหนูได้ไหม จำว่าอะไรคะ ชื่ออะไรเอ่ย เปลี่ยนโปรไฟล์เหรอ Nobita หนูที่มีชื่อภาษาจีน จำไม่ได้ค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย ชื่อภาษาจีน ชื่ออะไรอะคะ กางเกง เอาใหม่ ชื่ออะไรคะ บอกอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้นะ มันแบบขามันไม่มีพื้นที่เราก็รอโซ่ ย่อ แล้วก็ยกขึ้นนะคะ เดี๋ยวพอวาดเสร็จเราก็ค่อยปรับใหม่ หนูเปลี่ยนโปรไฟล์แล้วและก็ชื่อใหม่ ภาษาญี่ปุ่นค่ะ หนูพิมพ์ผิด ขออภัยนะคะ จำไม่ได้เลย ช่วยแนะนำอีกรอบหนึ่งนะคะ ชื่อน้องอะไรเอ่ย ได้ไหม ได้ไหม หนูชื่อวีนัทโอเควีนัท ถ้าบอกว่าชื่อวีนัทจำได้ค่ะ แล้วไปเปลี่ยนชื่อทำไมอะคะชื่อวีนัทก็น่ารักดีนะ ร่างจะเสร็จละ อุ๊ย ได้ไหม ไม่ได้ก็ลบ มีใครชอบ Nobita บ้างคะ น้องเปลี่ยนชื่อหนูค่ะ ก็เลยได้ชื่อนี้มาแทน อ๋อ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ร่างนะ ร่างเสร็จแล้ว พอได้ไหม สำหรับขนาด ถ้าโอเคแล้วปุ๊บ เราก็เพิ่ม layer ตัดเส้น อันนี้ดูป่ะ มันขยุกขยุยมาก เราก็ลบไปบ้างนะ เวลาเราตัดเส้นเราจะงง อ๋อ แทบจะวาดใหม่เสีย เดี๋ยวพอตัดเส้นแล้วจะงง ประมาณนี้ วิธีการต่อไปเราก็เพิ่ม layer ค่ะ เพิ่ม layer ไปอีกหนึ่ง layer แล้วทำงานบน layer ที่เพิ่มใหม่นะคะ เปลี่ยนแปลงเป็นปากกา marker แบบแข็ง แล้วก็ตัดเส้นเปลี่ยนสีด้วย ใช้สีดำเลย ใช้สีดำตัดเส้นเลย ก็ไล่วาดไปตามที่เราร่างไว้แค่นั้นนะคะ ช่วงร่างนี่แหละเป็นช่วงที่ทำให้มันแบบใกล้มากที่สุด แล้วก็จะตัดเส้นง่ายมากนะ เอาขนาดให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึง ใครไม่ถนัดก็หมุนนะ อุ๊ย เอาอีกแล้ว พี่ปูไปกดอะไรอีกแล้วเนี่ย มือไปโดน ขอโทษทีค่ะ เหมือนไปกดโดนอะไรก็ไม่รู้อะ ตัดเส้นให้เสร็จก่อนแล้วค่อยลงสี มันทำคนละ layer นะคะ ตัดเส้น1 layer ลงสี1 layer โอ๊ย หน้าเหลี่ยมไปไหม ข้างแหลมไปเนอะ ลบข้างหน่อย นี่ไม่ต่อกัน มือมันสั่น เดี๋ยวนะ แล้วก็เสถียรสุดแล้วนะเนี่ย นิดนึง ไม่เป็นไร จริงๆ พวกคิ้ว พวกนี้ ตาอะไรเงี้ย เราเพิ่มอีกหนึ่ง layer ได้เลยนะ ทำคนละ layer เวลาพลาดเราก็ลบแล้วมันจะได้ไม่โดนกัน แล้วเราก็ค่อยรวม layer ทีหลัง เนี้ยจะง่ายกว่า สมมติเราวาดเนี้ย วาดคิ้วผิด แล้วเราลบอะ มันจะไม่ไปรบกวน layer ของผมที่เราวาดไว้แล้วเงี้ย ถ้าเราไม่เพิ่ม layer เราวาดคิ้วผิด ลบคิ้ว มันก็จะไปลบผมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้ หงุดหงิดรำคาญใจ อันนี้คือแว่นเขาจะโตไปแบบชิดหน้าเลยนะ เราเพิ่ม layer ก่อนแล้วเราค่อยรวม มันจะง่าย เนี่ย แล้วจมูกอ่ะมันอยู่บนตาใช่ไหม เราก็เพิ่มอีกหนึ่ง layer วาดจมูก สวัสดีค่ะ คุณพรรษาของน้องอะไรเอ่ย อันนี้นะเราอะลงสีดำไปก่อนก็ได้นะ เราลงสีดำไป layer หนึ่งใช่ไหม แบบทึบแบบนี้ปุ๊บ แล้วเราค่อยเพิ่ม layer อีกอันหนึ่ง เพิ่มอีกหนึ่ง layer นะ แล้วก็ใช้สีขาว ทับ เป็นแววตา เพิ่งเลิกเรียนค่ะอ๋อถึงบ้านหรือยังเอ่ย แล้วทั้งหมดเราก็ค่อยรวม layer กัน นะคะ ไม่มีปัญหา ช่วงแขนเสื้อเราจะไม่วาดเส้นตรงนะ เราจะวาดเส้นโค้ง เราจะไม่วาดแบบนี้นะ อันนี้คือไม่สวย ต้องวาดแบบโค้ง เพื่อให้ดู มีความหนา จะดูสมจริงมากขึ้นนะคะ ลองสังเกตการ์ตูนดูนะ เขาจะวาดช่วงปลายแขน ปลายแขนเสื้ออย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเขาจะวาด โค้งหมดเลยนะ จะไม่ตรงนะ อุ๊ย อันนี้ใหญ่ ลืมวาดปาก กางเกงก็เพิ่มไปอีก layer หนึ่ง ให้อยู่ข้างล่าง เลื่อนลงมาข้างล่าง ที่บ้านฝนตกไหมคะ เนี่ยถุงเท้าก็โค้งนะคะ จะไม่ขีดตรงนะ นี่แหละเทคนิควาดเสื้อผ้าก็มีประมาณนี้ พอเรา ลงตัดเส้นเสร็จแล้วเราก็จะลงสี ก็เสร็จแล้วเพราะว่าอันนี้ไม่มีแรงเงาใดๆเลย ง่ายมาก นี่นะคะ โค้งนะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะปิด ตาเส้นล่าง ก็จะเป็นแบบนี้ เช็คสิว่าอะไรยังไม่ครบ บ้าง นี่ค่ะ แล้วเราอยากจะรวม layer ใช่ไหม เราก็ไปที่ layer บนสุด แล้วเราก็ มาที่เครื่องหมายลูกศร ชี้ลง แล้วก็มีขีดข้างล่างนะ นี่คือการรวม layer ก็คือปุ๊บถล่มลงมาเลย เนี่ย ก็จะเป็น layer เดียวแล้ว นะคะ ถ้าเราโอเคแล้วกับตัดเส้น เราก็เพิ่ม layer ขึ้นมา1 layer แล้วเราเลื่อนมาไว้ข้างล่าง ให้ layer ตัดเส้นอยู่บนสุด เราจะเริ่มใส่สี มาที่ผม ผมก็คือสีดำ เราก็จะมาที่ ถังสี แบบนี้นะ แล้วถ้าเราอยากให้ มัน ไม่เกินอ่ะ เราก็ต้องดูว่ามันเป็นแบบ ไม่มีช่องโหว่ ถ้าไม่มีช่องโหว่ เราก็ใส่ได้เลย เห็นไหม แค่นี้เลย ง่ายๆเลย เทเลยนะคะ ต่อไป ใส่หน้า ผิวหน้า สีเนื้อ อันสีอะไรดีออกนี่สีส้มๆแบบนี้ ลองดูก่อน เข้มไปเนาะ เราก็เลื่อนให้มันอ่อนขึ้น ชมพูไปไหม อ่อนขึ้นอีก จนกว่าจะพอใจ อยากได้แบบให้มันออกเหลือง ประมาณนี้นะคะ อันนี้แล้วแต่เลย แล้วแต่ ที่เราต้องการ เนี่ยเราก็จิ้มไปตรงไหนสีเนี้ยก็เป็นมือสองข้าง ใช่ไหม ช่วงเทสีก็คือจะแบบง่ายมาก เพราะว่ามันไม่ได้มีความซับซ้อนอะไร ต่อไปก็จะเป็นตาสีขาวใช่ไหม เราก็มาปิดตรงนี้ เราต้องมาเลื่อนดูให้มันเป็นพื้นหลังโปร่งใส เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเห็นว่าตรงลูกตามันโปร่ง มันไม่มีสี เราก็เลือกสีขาว แล้วเราก็เทสีขาว แค่นี้เลย เราก็จะมีตรงปกเสื้อสีขาว มีถุงเท้าที่เป็นสีขาวนะคะ โอเค เรายังอยู่ที่โปร่งใสแบบนี้อยู่ก็ได้นะ ปากข้างในออกแบบชมพู ต้องเหมือนเข้มกว่านี้ มืดๆแบบมืด เราก็เลื่อนให้มันมืด ด้านบนจะมืดๆหน่อย แต่สีชมพูเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นลิ้นมากกว่า อะไรเงี้ย เนี่ยเห็นปะ เสื้อจะเป็นสีแดง เราเอาแดงไหน เราก็ดูตัวสีตรงนี้นะคะ สมมติเอาแดงนี้ ได้ไหม มันไม่แดง มันออกชมพู แดงนี้ได้ไหม โอเค แดงนี้นะ ชอบแดงนี้ แบบนี้เลยค่ะ กางเกงสีน้ำเงิน น้ำเงินไหนก็เลื่อน น้ำเงินอมเขียวนะ ออกแนวเทอร์ควอยซ์ เข้มๆหน่อย มืดๆหน่อย ประมาณนี้ เนี่ย เห็นปะ แล้วก็รองเท้าสีเดียวกับ รองเท้านี่สีเดียวกับกางเกงเลย และตรงนี้จะเป็นสีฟ้าๆ มันจะอ่อนขึ้น เราก็เลื่อนขึ้น นี่ออกแนวแบบ สีอ่อน สีฟ้า ได้ ตรงนี้เขาสีเดียวกัน โอ้ยนี่เห็นไหม ลงผิดไปลงที่เส้น ถ้ามันเล็กมากเราใช้แปรงก็ได้นะ ไม่ต้องเท เราใช้แปรงถูเอา ลองตรวจสอบดูซิว่า เรายังเทตรงไหนไม่ครบ มีไหม ก็คือครบแล้วเนี่ย โหลดไปเป็นสติกเกอร์ได้เลย ตรงนี้เห็นปะ จมูกมันซ้อน เราสามารถลบได้ หรือเราใช้สีเนื้อระบายทับ วิธีแก้ก็คือเราไปที่ ดูดตัวดูดสีนะ แล้วเราก็ไปดูสีเนื้อ แล้วเราก็ระบายทับได้นิดนึงเนี่ย เพิ่ม layer เพิ่ม layer ไปเลย ให้มันอยู่บนสุด แล้วเราก็ ถูเห็นปะ เขาเรียกว่าแก้ปัญหา ตกแต่งนิดนึง ประมาณนี้ได้ละ ตรงรูหู ตรงรูหู อันนี้มัน เราต้องมาที่เราเทสี ดูด เท ก็เช็คว่าตรงไหนมันทะลุ ตรงไหนที่เรายังเทไม่ครบ หรือสีแบบไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ย สามารถมาเก็บได้นะ เก็บนิดหน่อย ประมาณนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะ Nobita ไม่มีจุดไหนที่ไม่ได้ลง เรียบร้อย แล้วเราอยากจะ โหลดแบบไม่ติดพื้นหลัง เราก็ดาวน์โหลดแบบนี้ได้เลย หรือเราอยากจะกลับไปเป็นพื้นขาวเหมือนเดิม แบบนี้ก็ ใส่พื้นขาวกลับมาเหมือนเดิม เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง สอนด้วย ถ้าวาดเองก็แป๊บเดียว มีใครอยากจะสอบถามอะไรก็สอบถามได้เลยนะ มา ก่อนที่พี่ปูจะปิดไลฟ์ อยากขอให้วาดรูปอะไรก็บอกมานะ ขอได้เลยค่ะ ประมาณนี้ มีใครชอบวาดรูปด้วยแอปบ้าง มันวาดง่ายมากเลยนะ ถ้าไม่มีคำถามนะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะปิดไลฟ์นะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวันพรุ่งนี้ตอน 4 โมงเย็นนะ ถ้าไม่ติดอะไรฝนไม่ตกอะไรเงี้ย ก็จะมาไลฟ์ทุกวันนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ให้ ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่เข้ามาพูดคุยทักทายกันนะ ทุกคนเลยนะคะ ไปก่อนนะ น้องวีนา สวัสดีค่ะ คุณพรรษา ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย